ขั้นสูง อุ๊ยเหมือนว่าเราเอาชิบหายแล้วลืมมีดในท้องคนไข้ว่ามงกุฎของซอยจุนะครับ ก็คือ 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 ตับนั่นเองนะครับปอด ตอนนี้กินไม่ได้นะครับ ทิ้งไปเอาละสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง Funny Time นะครับ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะครับ หายแบบเป็นเดือนเลยนะครับ เราวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเล่นเกม surgeon เกมผ่าตัดนะครับ เกมผ่าตัดสมองผ่าตัดหัวใจผ่าตัดเส้นเลือดผ่าตัด อ่ะแล้ววันนี้เราก็จะมาทำแบบทรงหยิบนะครับ วันนี้เรามาอยู่หน้าเกมนะ เราจะไม่เสียเวลานะครับ ชื่อเกมก็เดี๋ยวขึ้นเอาไว้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็ลืมอ่านมานะครับ เพราะว่าตอนนี้รีบด้วยนะ แต่วันนี้เราจะพาทุกคนมารักษาคนไข้ก่อนนะครับ เราต้องลืมความรีบนั่นไปก่อนนะครับ อ่ะหลังจากตอนนี้เราจะมาผ่าตัดไปที่หัวใจนะครับ นี่หัวใจตรงนี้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  เฮ้ยมีคนโทรมาว่ะ ใครโทรมาวะ นี่ผมก็ ผมก็คือแบบผมไปฝึกเล่นมาแบบว่าค่อนข้างที่จะช่ำชองมากๆนะครับ ช่ำชองในการแบบผ่าตัดคนไข้อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ กดไปเลย เจอกันนะ เจอกันนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กับคนไข้ที่ชื่อว่า Bop นั่นเองนะครับ Bop เขากำลังอาการแย่มากนะ เดี๋ยวเราจะทำการเช็คก่อนนะครับว่าเขามีชีวิตหรือเปล่า เอ้ยบ๊อบ นายมีชีวิตหรือเปล่า ขอจิ้มหน้าหน่อยได้ไหม บ๊อบ นายมีชีวิตใช่ไหมบ๊อบ บ๊อบ จิ้มหน้าก่อน จิ้มหน้าก่อน บ๊อบ โอเคนะครับ คนไข้มีชีวิตนะ หลังจากที่เราดูที่ตรงนี้นะครับ เขามีเวลานะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ วินะ เราจะใช้เวลาทำการ ผ่าตัดนะครับ ไม่เกิน สิบ นาทีนะ แต่เวลาความเป็นจริงน่าจะ น่าจะเป็นหลาย หลายชั่วโมงเลยแหละ โอเค ขั้นตอนแรกเราก็ต้องหยิบผ้าเขียวนะครับ ซึ่งเต็มไปด้วยเลือดนะครับ ออกจากตัวบ๊อบ เออฮะ หยิบก่อน โอเค ตอนนี้เราก็จะได้เห็นเครื่องในของบ๊อบแล้วนะครับ เครื่องในของบ๊อบก็จะประกอบไปด้วยนะ กระดูก ซี่โครงนะครับ ปอดนะ และก็ตับนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะใช้ค้อนนะ ในการจัดการบ๊อบนั่นเอง โอเค วันนี้เราจะมากินซอยจุนะครับ นะ แต่เราไม่ได้กินเนื้อสัตว์นะครับ เราจะกินเนื้อคนนะ เนื้อไอ้บ๊อบนั่นเอง เราจะเคาะกันก่อนแบบนี้เลย <laughs> กูเคาะกระดูกมึงนะบ๊อบ <laughs> เดี๋ยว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 ใจเย็น อืม แตก แตก นี่ครับ รวดร้าว รวดร้าว นี่คือการละเลงกระดูกนะครับ ที่รวดเร็วที่สุดนะครับ เกมนี้ โอเค เรา ไปแล้วหนึ่งแถบ ไปแล้วหนึ่งแถบ เราจะโซโล่ให้ไวที่สุดนะครับ เพราะว่าคนไข้ต้องแบบเราต้องจัดการให้ไวนะ ไม่งั้นเขาจะทรมานมากนะครับ โอเค การให้ไว บ๊อบ มึงเชื่อกูสิว่ากูช่วยชีวิตมึงได้ มึงเชื่อกูสิบ๊อบ นี่ไงนะบ๊อบ นี่ไงบ๊อบ กูทุบให้อยู่บ๊อบ ใจเย็นบ๊อบ บ๊อบอย่าดิ้นบ๊อบ มึงอยู่นิ่งดิบ๊อบ อุ้ยเลือดไหลนะครับ อ๋อ ตอนนี้เลือดคนไข้เหลือสามพันละ ถ้าผมลงมือแรงไปกว่านี้ คนไข้อาจจะตายห่าได้นะครับ ไอ้บ๊อบน่าจะไม่รอดไปเจอลูกเจอเมียนะ โอเค ไอ้เหี้ยกูหยิบยานะแม่งกระจุยโอเคเราจะมาฉีดยาให้บ๊อบนะครับเพื่อเป็นการลดอาการเลือดไหล โอเคเรียบร้อย เราจะเอายาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับไว้ใกล้มือหมอนะเขาบอกว่าถ้าคนไข้ใกล้มือหมอคนไข้จะปลอดภัยนะครับ โอเคตอนนี้เรายังเลาะกระดูกออกไม่หมด <laughs> เราต้องเลาะกระดูกออกก่อน พูดเหมือนกูแล่หนังแล่เนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ย โอเค แล่ไป โอเคตอนนี้เลือดของบ๊อบอยู่ที่ สองพัน มิลลิลิตรแล้วนะโอเค เอาประมาณนี้พอนะเดี๋ยวบ๊อบมันตายนะครับผมก็กลัวเสียแบบเสียเสียเวลานะครับอืมไม่ได้เสียเวลาดิกลัวมันตายนะเพราะว่าตอนนี้เลือดมันเหลือ สองพัน แล้วและเลือดมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ เป็นเหมือนสิ่งที่กดดันเรานะ บ๊อบ นายนะเชื่อใจหมออย่างฉันสิ โอเคเราจะเอาปอดออกกันนะครับปอดด้านซ้ายนี่นะปอด ตอนนี้กินไม่ได้นะครับทิ้งไปไอ้เหี้ยมันเหมือนเนื้อ เอ ห้า เนื้อ เอ ไฟว์ เนื้อวากิวอย่างนั้นเลยวะ ไปดูอีกอันหนึ่งนะครับ อ่ะไออันนี้ยังดิ้นอยู่เลยอุ้ยนี่เราควักออกมาแล้วนี่นะครับ นี่ก็คือมันแทรกเนื้ออย่างดีนะสวยมากเลยนะครับถ้าเป็นสีแดงๆอยู่นี่ใช่เลยโยนทิ้งไป ไม่ได้ใช้ โอเคต่อไปเราก็จะมานำสิ่งที่เรียกว่ามงกุฎของซอยจุนะครับ ก็คือ ก็คือก็คือ ตับนั่นเองนะครับค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะตับอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปหั่นแล้วก็กินกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ โอเค ต่อไปก็ เราเลาะกระดูกแล้วก็เอาอะไรออกมาเรียบร้อยแล้วเราจะมาทำการตัดหลอดลมนะครับไม่รู้หลอดลมหรือเรียกหลอดม้ามนะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับก็เราจะใช้มีดนะครับ เป็นการตัดติ่ง ตัดติ่งตรงนี้จึ๊บโอเคหลุดแล้วหนึ่ง โอ้ตอนนี้ผมไม่ได้จับมีดนะผมใช้จิตวิญญาณในการจับมีดนะครับจิตวิญญาณหมอนะ แบบว่าต้องถึงขั้นสูงสุดนะครับถึงจะทำการจับได้แบบนี้นะ ว่าเอาเล่มใหม่ดีกว่าเล่มนี้ว่ากูจับไม่ได้ละ โอเค พร้อม ต้องใช้ความอดทนในการ ผ่าตัดขั้นสูง อุ๊ยเหมือนว่าเราเอาชิบหายแล้วลืมมีดในท้องคนไข้ ไม่บ๊อบมึงจะตายไม่ได้เออแต่มันขาดพอดีเลยว่ะโอเคเราหยิบมีดออกมาได้นะครับ นี่สินะสิ่งที่ทำให้นายปวดท้องเวลากินข้าวอ่ะ โอเคเราจะจัดการนะครับ เอาเส้นหมี่เกี๊ยวออกมาฮึบ เส้นหมี่เกี๊ยวนี่ล่ะนี่ล่ะบ๊อบ ฉันจะไม่ทำให้นายตายเด็ดขาดนะบ๊อบ โอเคโยนทิ้งไปเราไม่ได้ใช้นะไอตอนนี้มันกินไม่อร่อยนะครับอ่ะต่อไปก็เป็น ม้าม น่าจะม้ามนะเห็นเขาเรียกม้ามกันนะ ก็น่าจะคือม้ามนั่นแหละโอเคหยิบแป๊บ หยิบยากจังวะ โอ้โหหยิบโคตรยาก อึ๊บ ว้าหยิบไม่ได้โอเคในเมื่อมันหยิบยากนักยากเย็นนะ ผมก็จะพยายามหยิบต่อไปเรื่อยๆนะ Bop Bop อย่าดื้อบ๊อบ ใจเย็นบ๊อบ ใจเย็น ยอยอบ๊อบยอ โอเค ไม่ได้ว่ะ เราต้องใช้อะไรเขี่ยนะครับ <laughs> โอเค เราจะใช้ปากกาเล่มนี้ในการเขี่ยม้ามไอ้บ๊อบนะครับออกมานะ ผมว่ามันคงไม่ตายนะครับ อุ๊ย ร่วง เอ้า ปากการ่วง เย็ดโครก ไม่เป็นไร เรายังมีตัวช่วยอื่นไหม อืม บ๊อบกำลังแย่นะครับ บ๊อบกำลังแย่ โอเค ไม่มีตัวช่วยอื่นละ เราก็ต้องใช้มือเราเนี่ยแหละ โอเค เรา เราว่าเราปล่อยตัวนั้นไปเถอะ เราจะทำการผ่าตัดเส้นเลือดหัวใจเลยแล้วกัน โอเค สวยเลย ชึบ แล้วก็ตัดไปที่เส้นม่วง โอเค ขาดหนึ่ง ขาดหนึ่ง ขาด ขาดไหม อีกเส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่ง โอเค ขาดแล้วนะครับ ตอนนี้หัวใจหยุดเต้นไปเรียบร้อยนะ บ๊อบเลือดไหลอย่างมากนะครับ เราจะทำการ ยิง โอเค ฉีดยาเพื่อไม่ให้บ๊อบเลือดไหล ปึ๊บ บ๊อบกูจะเอาหัวใจมึงออกมาให้ได้แล้วนะ นี่คือหัวใจบ๊อบนะครับ ค่อนข้างที่จะไม่สมประกอบเลยทีเดียว โอเค ไม่ได้ใช้แล้วไอ้บ๊อบโยนทิ้งไป นี่นะครับ สิ่งที่บ๊อบต้องการนะครับ ก็คือหัวใจใหม่นะ ซึ่งเราได้มาจากหมูตัวหนึ่งนะ ที่กำลังจะโดนฆ่าแล้วเราก็ได้ทำการปลูกถ่ายนะครับ หัวใจมาให้มันนะ นี่คือหัวใจของบ๊อบนั่นเอง หัวใจดวงใหม่ของบ๊อบ ไอ้บ๊อบมึงกำลังมีชีวิตใหม่แล้วไอ้บ๊อบไปเจอลูกเจอเมียมึงซะ แล้วอย่ากลับมาอีกนะ กูขี้เกียจรักษาให้มึง เขี่ยให้มันตรง เขี่ยให้มันตรง เขี่ย เขี่ยให้มันตรง ตอนนี้มันยังไม่ตรงนะครับ มันเลยไม่สำเร็จเลย ชึบ เอ้า มันไม่ได้วะ เฮ้ย มันมันยากจังวะ เฮ้ย โอเค ผ่าตัด โอ้เจอมึง เนี่ย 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 ยัดเข้าไปเนี่ย ยัดเข้าไปเนี่ย ได้ไหม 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 Dash miss เดี๋ยวมึงจะเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะบ๊อบ มันอันตรายนะบ๊อบ นี่คือชีวิตมึงนะ โอ้ไม่นะเฮียกูยัดหัวใจมึงไม่ได้ ไอ้บ๊อบ คุย ไอ้คุย โอเค เรียบร้อย ผ่าน ก็เรียบร้อยนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เราก็รักษาหัวใจให้ไอ้บ๊อบได้นะครับ โดยเราใช้เวลาไม่มากเลยนะครับ เราใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึงสิบนาทีไปด้วยซ้ำนะ เราคือหมอมืออาชีพใช่ไหม โอเค สำหรับยังไงคลิปนี้ก็ต้องขออภัยคนดูนะครับ ที่จะไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นะ แล้วนิ้วชี้มันอยู่ไหนวะ อ๋อ นิ้วชี้อยู่นี่ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Funny Time นะนะ แล้วหลังจากนี้ผมก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยมากขึ้นนะครับ โอเค ขั้นตอนคลิปหน้านะครับ อาจจะเป็น ดีนะครับ ดีหรือเขาเรียกอะไรวะ ไตเหรอ เออ น่าจะเป็นไตนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย